เพื่อไทยเองก็ยังไม่ให้สัมภาษณ์อะไรที่เป็นเนื้อเป็นหนังนะครับว่า วันนี้ไปคุยกันแบบมีวุฒิภาวะนะครับแล้วก็ มาโทษกูอีกบอกว่า ผู้สนับสนุนของทั้งสองพรรคด่ากันเองนะครับส่วนนักการเมืองไม่ได้ด่ากันอ้าว ทำไมพูดอย่างนั้นน่ะ นั่นแหละครับ รอฟังข่าวนะครับว่าเขาจะเอาอะไรยังไงกันนะครับแล้วก็ เวลาเหลือไม่มากนะครับอาทิตย์หน้าศาลรัฐธรรมนูญน่าจะมีคำวินิจฉัยออกมานะครับแล้วก็ โหวตนายกก็น่าจะเป็นวันถัดไปนะครับ แนวโน้มตอนนี้ก็คือเพื่อไทยยังรวบรวมเสียงของสสนะครับยังได้ไม่ถึง250นะครับแล้วก็ยังขาดอีกจำนวนหนึ่ง นะครับซึ่ง ถ้าไม่ได้พรรคก้าวไกลโหวตให้ก็น่าจะไปจับมือกับพวกสองลุงแน่นอน นะครับเพราะว่าจำนวนเสียงมันยังขาดอยู่อีกประมาณ 20-30 เสียงนะครับ แต่ว่าถ้าก้าวไกลโหวตให้ ก็ไม่ต้องไปพึ่งเสียงสว นะครับแต่ว่ามันก็มีเงื่อนไขอยู่หลายอย่างคือ พรรคร่วมที่เชิญเข้ามาใหม่ก็คือพรรคของอนุทิน นะครับประกาศว่าจะไม่จับมือกับก้าวไกลซึ่งก็ติดเดดล็อกกันไปหมดนะครับ แล้วก็ก้าวไกลยังไม่ตกลงนะครับเพราะว่าก็โดนมาเยอะนะครับก็เข้าใจนะครับ หัวหน้าทีมก็ยังไม่ได้ไปซื้อสลาก นะครับก็รอซื้อหวยตามอยู่นะครับ ส่วนหัวหน้าต๋อมก็ยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไร นะครับ เพื่อนๆนะครับพี่ๆที่ติดตามอยู่ก็เข้ามาดูกัน900กว่าคนแล้วนะครับก็ ถามหน่อยว่าเห็นด้วยหรือไม่นะครับที่จะให้พรรคก้าวไกลเนี่ย โหวตนายกรัฐมนตรีให้กับพรรคเพื่อไทย นะครับและถ้าเห็นด้วย จะ โหวตให้เนี่ย ต้องโหวตให้ในเงื่อนไขอะไร นะครับไม่ต้องบอกนะครับว่าให้โหวตเอาเสรีพิสุทธิ์ออกไปก่อนนะครับซึ่งอันนี้เป็นเสียงเอกฉันท์ของ ทีมงานส้มแล้วนะครับ ว่าต้องเอาเสรีพิสุทธิ์ออกไปก่อนนะครับ ตอนนี้เข้าใจว่า ขอบคุณดาว50ดวงนะครับจากคุณฟ้าอ่านว่าฟ้าหรือเปล่าครับคุณฟ้านะครับ ส่งดาวมาให้50ดวงขอบคุณมากครับ ก็รอดูนะครับว่าตอนนี้เขาจะมีการ จับมือแต่เบื้องต้นนะครับเท่าที่ทราบตอนนี้ยังไม่มีการประกาศว่าจะจับหรือไม่จับ นะครับแล้วก็ผมคิดว่าเงื่อนไข ของการกลับมา จับมือกัน2พรรคเนี่ยมันจะเข้มข้นมากขึ้นเพราะว่า ด้วยเงื่อนเวลาที่มันเหลืออยู่นะครับแล้วก็ด้วย พรรคที่เข้ามาใหม่ก็คือพรรค ของคุณอนุทินนะครับ ก็มีเงื่อนไขเพดานสูงมากคือเราเข้าใจว่าพรรคอนุทินเนี่ยน่าจะมีปัญหากับก้าวแต่ว่าวันนี้ท่าทีอ่อนลงนะครับเห็น พาดหัวของหนังสือพิมพ์บอกว่า คุณอนุทินให้สัมภาษณ์นะครับว่าการจับมือร่วมรัฐบาลกับก้าวไกลก็เป็นเรื่องของในอนาคตเรื่องของการเลือกนายกนะครับก็ต้องรอดูว่า ทั้ง3พรรคใหญ่ๆนะครับพรรคที่1พรรคที่2แล้วก็พรรคที่3เนี่ยเขาจะมีแนวโน้มยังไงนะครับว่าจะมีการจับมือกันหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าท่าทีของอนุทินนี่อ่อนลงนะครับแล้วก็ ความไม่สบายใจทั้งหมดน่าจะตกไปอยู่ที่พรรคของคุณประวิตรนะครับ ซึ่ง ถ้า อนุทินโอเคกับก้าวไกลนะครับบนเงื่อนไขที่เขาจะไปคุยกันเนี่ยแล้ว ก้าวไกลมีเงื่อนไขอะไรที่มันจะตอบนะครับตอบกับผู้สนับสนุนของตัวเองได้นะครับก็ต้องรอดูนะครับแล้วก็ รอดูว่าเพื่อไทยจะเอายังไงต่อเพราะว่าตอนนี้ เขาเรียกอะไรไม้เนี่ยมันถูกส่งมาอยู่ที่พรรคเพื่อไทยนะครับแล้วก็ ในขณะเดียวกันเนี่ยคุณพิธาก็โดนระงับการโหวตไปชั่วคราวโดยมติของรัฐสภานะครับต้องรอดูว่ารัฐสภาเนี่ยจะมีการโหวตกับมติตัวเองหรือเปล่านะครับโอ้อาทิตย์นี้สนุกแน่นะครับแล้วก็เราอาจจะได้เห็นการพูดคือจริงการเดินไปคุยข้ามตึกไปคุยเนี่ยมันเป็นแค่ รูปแบบให้เห็นเฉยๆนะครับจริงๆเขาแม่งนัดโทรกันโทรคุยกันเข้าโรงแรมมันก็ได้แหละครับแต่ว่าผมคิดว่าภาพที่ออกมาเนี่ยคือต้องการจะสื่อไปถึง ผู้สนับสนุนของแต่ละพรรคนะครับว่าทางแกนนำเนี่ยได้มีการพูดคุยกัน นะครับแล้วก็ ผมเชื่อว่าพรุ่งนี้นะครับคุณสรยุทธ์ก็น่าจะมีการสัมภาษณ์แกนนำนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทยหรือก้าวไกลนะครับเราก็ติดตามดูแล้วก็ ส่งแรงเชียร์นะครับคือหน้าเสือผมตอนนี้ ใน Facebook ผมเนี่ยมันจะ ไปในทำนองว่าไม่อยากให้โหวตให้นะครับแล้วก็ก่อนจะคุยกันเนี่ยให้เอาเสรีพิสุทธิ์ออกไปจาก พรรคร่วมรัฐบาลก่อนนะครับแทบจะเป็นเอกฉันท์นะใน Facebook ผมเนี่ยที่อยากให้คุณเสรีพิสุทธิ์ได้ไปโชว์ฝีมือนะครับในการเป็นพรรคฝ่ายค้านนะครับเพราะว่าพรรคขนาดใหญ่เนี่ยก็น่าจะไปเป็นพรรคฝ่ายค้านครับ ท่านที่ ติดตามอยู่ก็แสดงความเห็นเข้ามาได้นะครับตอนนี้แจ้งข่าวแค่นี้ว่ามันมีการพูดคุยกันนะครับแล้วก็ น่าจะมีการเคลื่อนไหวภายในอาทิตย์นี้นะครับ หลายท่านเสนอให้งดออกเสียงนะครับแล้วก็ คือมันเร็วเนาะคือภายในเวลา 2-3 วันเนี่ยมันสถานการณ์มันเปลี่ยนเร็วมากนะครับตั้งแต่มีการขับการออกมาจากพรรคร่วมมีการฉีก MOU มีการ บอกว่าเธอไม่ต้องมาโหวตให้ฉันก็ได้นะครับโดยคุณภูมิธรรม นะครับแล้วก็อีกหลายเรื่องถ้าจะนับรวมผมคิดว่าเดือนหนึ่งผ่านมาเนี่ยมันมีหลายเหตุการณ์ที่ทำให้พรรคก้าวไกลเองก็คงไม่ได้ไว้เนื้อเชื่อใจพรรคเพื่อไทยเท่าไหร่นะครับถ้าจะนับคงนับมาตั้งแต่ตอนที่มีการแย่งตำแหน่งประธานสภากันนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ไปหวยไปออกอยู่ที่คุณวันนอร์นะครับ ก็ ทักทายขอบคุณนะครับ เพื่อนๆที่ส่งดาวเข้ามาให้ นะครับวันนี้ได้200ดวง นะครับเดี๋ยวจะเอาไปฝากเจ้าตัวเล็ก200ดวงนะครับ สวัสดีพี่นกนะครับพี่นกบอกว่าไม่โหวตให้นะครับพี่นกแกก็เป็น คนเสื้อแดงนะครับคนเสื้อแดงที่สนับสนุนแล้วก็เชียร์ทางพรรคก้าวไกลนะครับสสตอนนี้ที่ยังขาดอยู่เนี่ยก็คือ เท่าที่ผมทราบเนี่ยมันขาดอยู่ประมาณ 20-30 เสียงนะครับ ที่จะถึง250นะครับแต่ว่า อันนี้คือการตั้งรัฐบาลได้เป็นรัฐบาลเสียงข้างมากนะครับแต่ว่าการที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีมันต้องใช้ถึง375เสียง นะครับซึ่งเยอะ นะครับซึ่งต้องใช้สวด้วยแล้วก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าสวชุดนี้มันถูกตั้งมาโดยใคร นะครับเพราะว่า คือเอาสมมติผมสมมติให้เห็นตัวเลขง่ายๆสภาผู้แทนมันมีอยู่500คนใช่ไหมครับ ถ้าเราต้องการ375เนี่ยโดยที่ไม่มีก้าวไกลเลยเนี่ย มันก็จะได้แค่350หมายความว่ายังไงหมายความว่าจะโหวตยังไงก็ตามเนี่ยก็ต้องไปอาศัยเสียงสวอยู่ดี นะครับแต่ว่าถ้า ก้าวไกลโหวตแล้วก็ภูมิใจไทยโหวตนะครับก็ ไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องไปอาศัยเสียงสวเพิ่มมากนักนะครับเมื่อรวมกับ312เสียงนี่นะครับแล้วก็อาจจะใช้สวเดิมที่เคยโหวตให้กับคุณพิธานะครับ13เสียงน่าจะพอ คือตอนนี้มันเป็นเกมตัวเลขกันนะครับตัวเลขมันติดเดดล็อกกันไปหมดนะครับแล้วก็ แต่ละคนก็ยังไม่มีความชัดเจน นะครับวันนี้คือจริงๆถ้ามันมีความชัดเจนเนี่ยผมคิดว่าพรรคก้าวไกลเขาแถลงข่าวแล้วแหละ นะครับไม่รีบขึ้นรถขนาดนั้นนะครับ มีท่านบอกว่าต้องให้เสรีออกไป ก็รอดูนะครับรอดูว่า สถานการณ์มันจะเป็นยังไง นะครับแต่ผมคิดว่าทางเราที่เป็นประชาชนเนี่ยก็มีสิทธิ์มีเสียงนะครับที่จะแสดงความคิดเห็น นะครับในโซเชียลใน ผมเข้าใจว่าสสเขต ของพรรคก้าวไกลหลายคนก็เริ่มมีการทำโพลสำรวจความเห็นของประชาชนนะครับว่าต้องการจะให้สสเนี่ยโหวตให้กับพรรคเพื่อไทยหรือเปล่า นะครับก็รอดูนะครับว่า เสียงจะเป็นยังไงแต่ผมคิดว่าตอนนี้เสียง ส่วนใหญ่จะไปในทางไม่เห็นด้วยกับการโหวตนะครับแต่ผมคิดว่า จะโหวตให้หรือไม่เนี่ยมันน่าจะมีเงื่อนไขอื่นซึ่งเราก็ยังไม่รู้นะครับแต่ผมคิดว่าเราควรจะส่งเสียงเรียกร้องไปที่พรรคก้าวไกลนะครับ ให้การเจรจาเนี่ยมันไม่ได้เป็นการเจรจาเฉพาะ พรรคนะครับผมคิดว่าประชาชนควรที่จะรับรู้ด้วยว่าเงื่อนไขในการโหวตหรือไม่โหวตให้กับพรรคเพื่อไทยมันเป็นยังไง นะครับแล้วก็ขอบคุณ ทุกคนวันนี้ผมคิดว่าคนที่หน้าตาไม่ค่อยยิ้มแย้มเลยก็น่าจะเป็นคุณภูมิธรรม กับหมอชลน่านนะครับ เห็นเดินมาด้วยกันก็แบบ หน้าแบบเคร่งเครียดนะครับ โดยเฉพาะคุณภูมิธรรมเองเนี่ย ก็แปลกๆอยู่นะครับ คุณหมอชลน่านเนี่ยผมคิดว่าการให้สัมภาษณ์เฉพาะหน้าของแกมีปัญหาอยู่หลายครั้งนะครับ ที่ ให้สัมภาษณ์แล้วมันออกมาไม่ค่อยดีนะครับ ก็ เก็บตัวไปบ้างนะครับ ผมคิดว่าให้ทางทีมโฆษกทำหน้าที่บ้าง นะครับ อันนี้เป็นคำแนะนำ โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่ส่งดาวเข้ามาตอนนี้ได้299ดวง นะครับ ก็ทักทายแค่นี้แล้วก็เดี๋ยวรอบดึกนะครับ อาจจะมี การร่วมพูดคุยกับพี่น้องที่อยู่ทางโซนยุโรปนะครับ ที่ น่าจะสะดวกเข้ามาในตอนดึกนะครับ ตอนนี้น่าจะเป็นช่วงทำงานตอนเช้าอยู่ นะครับ ช่วงนี้น่าจะมีแค่คนไทยที่ดูอยู่นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ส่งดาวเข้ามา แล้วก็เดี๋ยวสักดึกๆครับ วันนี้น่าจะมี การไลฟ์สดอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมไปเก็บข้อมูลแล้วก็ไป ซักถามจากคนที่เกี่ยวข้องนะครับ ถ้ามีข่าวจะเอามาเล่าให้ฟังนะครับ ว่าตกลงเขาคุยอะไรกัน แล้วก็ ผลจะเป็นยังไงนะครับเราลองถามดูไม่รู้เขาจะบอกหรือเปล่า นะครับ ขอบคุณอีกครั้งครับสำหรับดาว399ดวง โอ้สุดยอดมาก รู้งี้ไลฟ์ตั้งนานแล้ว ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวรอบดึกเจอกันใหม่